สวัสดีครับ ต้นบองสวัสดีครับแล้ว ได้ไปเที่ยวอำเภอสามพรานมานะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็มีของติดไม้ติดมือมานะครับ ก็ได้มะพร้าวมานะครับ มะพร้าวอำเภอสามพรานก็ว่าอร่อยครับต้องลองพิสูจน์ดูครับว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับ น้ำหอมหวานจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ซื้อนะครับมะละกอมาสองพันนะครับ ต้นนี้แขกดำนะครับ ต้นนี้แขกนวลครับ สองพันนะครับ แล้วก็เอา แคเตี้ยมานะครับหนึ่งต้นนะครับ คือชั่วโมงนี้นะครับ เศรษฐกิจนะครับ ก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทุกอย่างแพงหมดนะครับ เราก็ปลูกนะครับ เพื่อจะได้ ได้ทานผลผลิตของเขานะครับ เป็นการประหยัดนะครับในครัวเรือนนะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ มาชิมมะพร้าวเลยครับ ว่าจะหวานหอม สดชื่น เหมือนดังที่คำล่ำลือหรือเปล่านะครับมาเบิ่มจับดอมจับ พักหนึ่งลูกก่อน คนละลูกนะพี่เบิ้มพี่ดอม เฮ้ยเฮ้ยปล่อยก่อนเร็ว ฮึบฮึบฮึบ เอายังไงนี่นี่หมุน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 ปีนต้นมะพร้าวเราหมุนหมุนอย่างนี้ใช่ไหมเบิ้มพี่ดอมเคยปีนต้นมะพร้าวยัง อ่าได้แล้วครับหนึ่งลูกมาหมุนมาดอม หมุนไปหนึ่งลูกหมุนหมุนหมุน หมุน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 ดิ เวลาขึ้นมะพร้าวต้องหมุน หมุนครับหมุนเอาเบิ้ลจับไว้ก่อน เดี๋ยวจะจะ บอกวิธี เอาลูกมะพร้าวลงจากต้นให้ดูกันนะครับนี่พออยู่อย่างนี้ปุ๊บเราก็หมุนอย่างนี้ครับพี่เบิ้มพี่ดอมดูนะ หมุนอย่างนี้ทำมืออย่างนี้หมุนอ่าหมุน ออกมือเลยหมุนอีก หมุนแรงๆก็จับให้แน่นด้วยแล้วลูกหล่น หมุนแรงๆ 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 อ้าวโอเคยัง อันนี้จะขึ้นไปขึ้นต้นมะพร้าวได้ป่ะคันนี้ขึ้นได้นะขึ้นแล้วก็หมุนอย่างนี้นะโอเคครับ อ่าลองชิมน้ำมะพร้าวกัน เอายังไงปอกฝั่งไหนครับ ปอกหน่อยว่าจะปอกฝั่งไหน ปอกฝั่งนี้เหรอ เอาต้องปอกฝั่งไหนเขาต้องปอกฝั่งตูดไม่ใช่เหรอพี่เปิ้ลพี่ดอม อ่ามาปอกฝั่งตูดนะ ถ้าปอกหัวเสร็จปุ๊บเราปอกตูด แน่ อ้าว โอเคไหม ว่าจะหวานหอมอร่อย ดังคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ มะพร้าวสามพรานแท้นะครับตอนนี้ เหมือนกันทุกที่ไหม จะอร่อยเหมือนที่อื่นหรือเปล่าเรามาชิมกัน อ่าพี่เบิ้มพี่ดอมหยิบหลอดมาหลอดอยู่ไหน ได้แล้วหนึ่งลูก อ่าถือหลอดไหมครับเอาแล้วนะ เฮ้ย ปึ๊ กะลาแข็งน่าจะ เนื้อน่าจะหนาหน่อยนะครับอ่า เจาะหนึ่งรูสองรูเลยนะเจาะหนึ่งรูเจาะสองรูอ่าพี่ดอม ลองชิมดิอร่อยเปล่า อ่าหวานไหมลองชิมไปยืนตรงนู้น ลองพี่เพิ่มอีก อ่า เดี๋ยวเราพี่เพิ่มอีกถือไว้ดูดน้ำดู หวานหอมไหมบอกด้วย อ่าเป็นยังไงบ้างครับโอ้ดูดนานเหลือเกินสงสัยจะอร่อยเป็นยังไง บอกก่อนไปทางกล้องบอกก่อนเป็นไงบ้าง อร่อยไหมถามบอกแม่มาดิอร่อยเปล่าหวานไหม
อร่อยมากค่ะ
หวานหอมไหมพูดเสียงดังๆ
หวานหอมมาก
ไม่ได้ยินเลยพูดดังๆอีก พูดว่าอะไรนะ บอก
หวานหอมมาก
บอกหวานหอมมากครับแม่มาบอกกันดิ พูดก่อน ดังๆ
หวานหอมมาก
ครับดิ
หวานหอมมากครับ
ครับ แม่มา
แม่มา
ไออ่าเดี๋ยวพี่เบิ้มลองชิมดูบ้างนะลูกนี้เป็นไงบ้างนะ การเลือกมะพร้าวก็ ต้องดูครับว่าให้ให้ก้นมนๆหน่อยนะครับหรือเปล่าใช่ไหม จะได้อ่อน พี่เบิ้มชอบดื่มน้ำมะพร้าวเปล่า ชอบเปล่า อะพี่เบิ้มชอบดื่มน้ำมะพร้าวเปล่า ชอบหรือเปล่าครับ อะ ชอบเปล่าเอางามเลยพี่เบิ้มไม่ตอบด้วย อ่าเนี่ยพี่เบิ้มนะ เมื่อวานได้กินหรือยัง เมื่อวานได้กินหนึ่งลูกยัง อร่อยเปล่า ต้องพูดเสียงดังด้วยนะ อ้าวได้แล้วครับพี่เบิ้ม พี่เบิ้มลองชิมได้เป็นยังไงมั่ง ชิมแล้วบอกด้วยนะดังๆ โอ้โหดูดนานเลยไม่ยอมบอกเลยเป็นยังไงมั่งบอกกันเร็วๆ เป็นยังไง
หวานหอมมากครับ
เอ๊หวานหอมมากครับพี่เบิ้มบอก อร่อยไหมสุดยอดก่อน พี่ดอกสุดยอด สุดยอดโอเคนะครับวันนี้ของฝากนะครับจากอาพี่เบิ้มพี่ดอมเนี่ยของฝากจากอำเภอสามพรานนะครับที่ไปเที่ยวมานะครับก็ได้ต้นไม้มาปลูกนะครับแล้วได้รอกินผลผลิตนะครับแล้วก็ได้มะพร้าวมานะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบิ้มพี่ดอมสวัสดีครับพี่สวย เยี่ยมเยี่ยมบอล เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ